สีฟ้าเนี่ย ดาวดาวหัวใจสีฟ้า เห็นไหมเนี่ยเจอไหม นี่เอาข้างหลังนี่อ่ะ เออมา
말들이 쌓여 고 위로 위로로 위로로 너와 나의 우리가 되고 말들이 쌓여 오해로 후회로 화해로 이미 우리 따위 알 수 없구나. It's over. 끝날 때까지는 끝난 아직은 어둠을 걷고 큰 숨 들이쉬 빛을 활짝 펼쳐 한숨 들이쉬 땀을 벅차니 We can fly away. 태양 가까이 올라 더 높이 더 많이 보리라. We can fly away. 낙오되는 이 없이 우리 영원히 보여주리라. 모르고 모르고 틈틈 어둠 내려 엉망지를 했는데 막막했었지. 이래라 저래라 서로 말들을 그들에 멈추곤 했지. We can fly away. 태양 가까이 올라 더 높이 더 많이 보리라. We can fly away. 낙오되는 이 없이 우리 영원히 보여주리라. We can fly away.
없이 우리 영원히 보여주리라. We can fly away. 벅찬 심장을 봐도 괜찮아. 음악의 그날들. We can fly away. 사랑해도 돼 우리 너와 영원히 함께할 테니.
네. 이번 저희 SuperJunior special 앨범에 들어있던 노래예요.
เป็นเพลงที่อยู่ใน Special Album ของ SuperJunior ล่าสุดอะค่ะ
어땠어요, 여러분?
เป็นไงบ้างคะ
예, 그리고 플랜카드를 다들 들어주셨죠.
แล้วก็ทุกคนถือป้ายให้พวกเราอยู่นะคะ
어, 태국에 와줘서 고마워.
ขอบคุณที่มาประเทศไทย
다음에 다시 만나요.
เจอกันครั้งหน้านะคะ
네. 오랫동안 기다리셨죠.
ทุกคนรอพวกเรานานใช่ไหมคะ
정말 환영해주셔서 정말 감사드립니다.
ขอบคุณที่ต้อนรับพวกเราแบบอบอุ่นอย่างนี้นะคะ
네, 우리 Ryeowook 씨가 편지를 읽을 건가 봐요.
คุณยออุคจะอ่านจดหมายให้ทุกคนฟัง
어, 러브레터네요?
Love Letter เหรอคะ
러브레터 멘카?
제가 사실은
จริงๆผมอะครับ
대기실에 놓고 왔어요.
ลืมไว้ในห้องเมื่อกี้อะค่ะ
편지를
อ๋อ จดหมายเหรอครับ
그래서
ก็เลย
예성이 형부터 해주세요.
คุณ Yesung พูดก่อนก็ได้นะคะ
아, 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 천백십일 일 만에 태국에 왔대요.
แฟนคลับชาวไทยนะคะ บอกผมว่าผมไม่ได้มาเมืองไทย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด วันนะคะ
네, 일 일 만에 온 느낌처럼.
แต่ว่ารู้สึกว่ามาแค่ประมาณปีสองปีอะค่ะ
네, 감사합니다. 정말.
ผมรู้สึกอบอุ่นมากเลยอะค่ะ ขอบคุณค่ะ
웃어요. <laughs> 저도 기쁩니다.
ผม
여러분들처럼.
ผมก็มีความสุขเหมือนทุกคนนะคะ
어, 이렇게 여러분들이 기다려준 덕분에
เพราะทุกคนรอผมนะคะ
SuperJunior가 아닌 케이아르와이로서도 무대를 할 수 있었다고 생각을 합니다.
พวกเรา KRY ก็ได้มีโอกาสมาเล่น Concert ในประเทศไทยครับ
어, 여기 있는 멤버들 그리고 지금 어, 활동을 하지 못하는 멤버들까지 포함해서 여러분들의 깊숙한 사랑 꼭 알고 있을 거라고 생각합니다.
พวกเราสามคนแล้วก็สมาชิก SuperJunior ทุกคนนะคะ ที่รอบนี้ไม่ได้มาด้วย ทุกคนรู้สึกถึงความรักของทุกคนใจลึกๆนะคะ
오랫동안 시간을 비웠었는데요.
ขอโทษที่ไม่ได้มานานนะคะ
다시 돌아와서 느낀 건 여러분들이 생각보다 제, 저한테 너무 소중한 존재더라고요.
คือผมรอบนี้รู้สึกได้ว่าทุกคนนะคะให้ความสำคัญกับผมมากๆเลยอะครับ
활동하지 못하는 시간 동안 여러분들 몇 번이나 생각했는지 모릅니다.
ในวันเวลาที่ผมมาหาทุกคนไม่ได้ค่ะผมคิดถึงทุกคนแทบตายจริงๆ
너무 고맙습니다.
ขอบคุณมากๆนะคะ
그리고 진짜 사랑합니다.
แล้วก็รักทุกคนมากๆจริงๆค่ะ
앞으로도 열심히 할게요.
หลังจากนี้ไปผมก็จะขยันทำงานนะคะ
다음번엔 우리 SuperJunior와 함께 만나요.
ครั้งหน้าเราเจอกับ SuperJunior ครบทุกคนนะคะ
주현 아, 귀여워요.
น่ารักมากเลยครับทุกคน
아, 오늘 공연 이렇게 쭉 이어오면서요.
Concert ในวันนี้อะครับ
여러분들이 우리 노래를 막 따라주시, 따라 불러주시는 걸 보고
พอผมได้ยินทุกคนร้องตามพวกผมอะครับ
굉장히 많이 감동했고요.
ผมประทับใจมากๆอะครับ
어떻게 그거를 다 외웠어요?
ทุกคนจำได้ยังไงอะครับเนื้อเพลง
열심히 들었어요?
ทุกคนฟังบ่อยใช่ไหมครับ
우리보다 많이 들었을 것 같지 않아요?
น่าจะฟังบ่อยกว่าพวกผมอีก
네, 정말 너무 행복한 시간이었고
เป็นเวลาที่มีความสุขมากๆเลยครับ
저는 그래도 이제 일 년에 꼭 태국에 올 수 있는 일이 있어서 참 다행인데
ผมรู้สึกขอบคุณมากที่อย่างน้อยหนึ่งปีอะครับผมก็มีโอกาสมาประเทศไทยอย่างน้อยหนึ่งครั้งอะครับ
네, 우리 멤버들은 한국에 있는 멤버들도 되게 많이 아쉬워하고 있을 것 같아요.
สมาชิกอื่นๆนะคะรู้สึกเสียดายมากอะครับที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาหาทุกคนบ่อยๆอะครับ
맛있다 같이 하면 되죠.
มาพร้อมมาชิตะไงครับ
싫어.
ไม่เอาครับ
부정해.
아, 아무튼 멤버들보다 제가 태국을 많이 와서 참 너무 늘 행복하고요. 와서 되게 많은 좋은 기운을 받아가는 것 같아서
ทุกครั้งที่ผมมาผมมีความสุขมาก ทุกคนให้กำลังใจผมมากๆเลยอะครับ
항상 되게 순수한 모습으로 사랑해 주셔서 감사해요.
ทุกคนน่ารักมากอะครับ แล้วก็ขอบคุณมากๆอะครับที่รักผม
저희가 또 언제 올 수 있을지 모르겠지만
พวกเราไม่รู้ว่าจะมาเมืองไทยได้อีกเมื่อไหร่
저는 계속 티비에 나오니까요.
แต่ว่าผมยังไงทุกคนก็จะเห็นบนทีวีนะคะ
그럼 같이 와요.
ก็เราก็มาด้วยกันไงครับ
<laughs> 싫어요.
ไม่เอาครับ
아, 여러분들 다음에 여러분들 들고 계신 것처럼 다음에 꼭 다시 만나요.
สัญญาว่าเราจะเจอกันเร็วๆนี้อีกทีนะคะ
조금 더 멋있어져서 올게요.
ผมสัญญาว่าจะเท่กว่านี้นะคะ
또 오랜만에 이 말 해야겠죠.
อันนี้ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะคะ
<laughs> รักนะเด็กโง่
저는 사실
ที่จริงอะครับ
어제 이제 혼자 각방이거든요, 호텔이.
เมื่อคืนกลับไปที่ห้องอะค่ะพอดีเราใช้ห้องเดี่ยวกันนะครับ
네, 근데 공연 끝나고 나서 이제 공연 준비할 때까지 시간이 너무 많은 거예요.
ก็คือเมื่อวานกลับไปแล้วมีเวลาว่างไงครับ อยู่ในห้องคนเดียว
네, 그래서 혼자 대본도 보다가
ก็นั่งดูบทบ้าง
여러분 생각도 하다가
นึกถึงทุกคนบ้าง
꿈에도 나왔어요.
ผมเจอทุกคนในฝันด้วยนะคะ
그래서 아침에 일어났는데
ตอนเช้าตื่นขึ้นมาครับ
아, 여러분들한테 너무 하고 싶은 말이 많은 거예요.
มีหลายคำมากที่ผมอยากพูดอะครับ
근데 제가 또 약간 울렁증이 있어서 딱 보면 말을 많이 못해요.
แต่ว่าผมจะเป็นคนที่ขี้อายนิดนึงอะค่ะ พอเจอผมก็จะไม่ค่อยกล้าพูดอะครับ ผมก็เลยเขียนจดหมายมาครับ
Dear Elf Thai สวัสดีครับผมอา Ryeowook จาก SuperJunior KRY ครับ ประเทศไทยเป็นต่างประเทศแรกที่ผมนั่งเครื่องบินมาคร บ 알아들어요?
เข้าใจไหมคะ
ผมไม่เคยได้มีโอกาสมาประเทศไทยบ่อยๆแต่ว่าทุกครั้งที่ผมมาเอฟไทยก็เคยมาให้กำลังใจและต้อนรับอย่างอบอุ่นมากผมปลื้มใจมากครับรู้ใช่ไหมครับว่าผมรัก
รู้ใช่ไหมว่าผมรัก
ในซูเปอร์โชว์ครั้งก่อนผมเคยบอกว่า
บอกว่า
ผมอยากจะให้ของขวัญ
อยากให้ของขวัญ
เพื่อ ที่จะตอบแทนความรักให้กับทุกคนผมเคยเตรียมเพลงไทยและทุกคนทุกคนชอบเพลงมากผมก็เลยมีความสุขมากเช่นกันครับครั้งนี้ผมก็ได้เตรียมมาอีกชอบไหมครับ
เตรียมมาอีก
ถ้าทุกคนชอบผมก็มีความสุขแล้วครับการที่คนรักกันได้อยู่
ด้วยกัน
ด้วยกันนานๆแบบนี้ผมจะว่ามันคือเรื่องมหัศจรรย์
มันคือเรื่องมหัศจรรย์
ผมจะพยายามนะครับผมอยากเจอทุกคนนานๆและเราจะสร้างเรื่องมหัศจรรย์
สร้างเรื่องมหัศจรรย์
ไปด้วยกันครับ
ไปด้วยกัน
ครั้งหน้าที่ผมมาเราจะต้องเจอกันอีกนะครับผมจะจำนะทุกคนไว้นะ
จะจำหน้าทุกคนไว้นะ
วันนี้ผมมีความสุขมากหวังว่าทุกคนจะจดจำวันนี้ตลอดไปนะครับผมคิดถึงเรียวรักประเทศไทยมากๆครับผมรักประเทศไท ครับ Thank you. ชา Thailand.